สวัสดีค่ะพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะใหม่สูงค่ะหรือว่าซัสวัสดีค่ะนั่นเองค่ะก็เข้าครัวน้องบัวแก้วอีกแล้วนะคะอีกเช่นเคยค่ะเข้าครัวน้องบัวแก้วอีกแล้วนะคะ หนาวมากเป็นพิเศษค่ะ
ก็ไม่ต้องก็มั่ว
ปะคามีชอบผมหนุ่มสยามค่ะ
ก็ไอ้ดุเหินไม้หัวนี่ก็มันรอกปัดไปฮะน้อง
นี่นะคะ เห็นคุณแม่ ตำข้าวปุกนั่นเองนะคะหรือว่าข้าวนุกงานั่นเองค่ะ
คุกเนี่ย
ฮะ
คุก
คุกงาเหรอ ก็อันดีเจียงใหม่เป็นห้องว่าเขานุกง่ายเหรอ นี่นะคะแล้วก็จะทำของกินอีกนะคะรูป้าเขานี่ดูรู้สึกว่าจะไม่หนาวเลยนะคะเนี่ย
ที่ห้องกัน
แต่น้องแก้วนี่คือหนาวมากเลยนะคะ
หนาวเหมือนกัน มันเต้นนอนมันเต้นมุงมันนุ
นี่นะคะ
ห้านี่เก้าพื้นสิบพื้นอย่างมึง
เอ่ อ นี่นะคะน้องจะยกมาให้ดู
เสือสามเสือ
นี่นะคะอันนี้คือ ข้าวพองนะคะจะทำเมนูอีกแล้วค่ะอีกแล้วนะคะ
ข้าวล้ำนี่กันนะคะ
ข้าวหลาม วันนี้มีเมนูหลายอย่างนะคะมีข้าวหลามมีข้าวปุ๊กแล้วก็มีเอ่ออันข้าวลอกหน้าเลยพองใช่
อยากง่ายเลยเจ๊
<laughs> ข้าวลอกหน้านะคะก็จะทำข้าวลอกหน้ากินที่บ้าน น้องบัวแก้วนั่นเองนะคะตอนนี้ก็คุณแม่ตำข้าวปุ๊กนั่นเองค่ะ ข้าวปุ๊ก ฤดูหนาวก็ที่เขานิยมทำกินก็จะเป็นข้าวปุ๊กข้าวหลามแล้วก็ข้าวเข็บนะคะมีสามอย่างนะคะ ที่นิยมกินนะคะ
พวกข้าวล้ำไอ้ก็โถโคมเลยกินแก
<laughs> นี่ค่ะ
นะทำเป็นมาหลามันอ่ะ
นี่นะคะตอนนี้น้องบัวแก้วก็ กำลังมาดูทำข้าวล็อกหน้านั่นเองนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวน้องเปิดให้ดู ติดตั้งเนื้อปะ มันติดตั้งเนื้อ
ลองวัดตีไปกังบลองไปดูหายไปนอก
กลางงบลองเนี้ยนี่นะคะ ขนมที่ทำวันนี้ก็เป็นแบบนี้ค่ะหน้าตาแบบนี้นะคะ
หายไปนอก
เดี๋ยวน้องจะอธิบายตอนที่ทำแป้งให้ฟังดีกว่านะคะเพราะว่า วันนี้ไม่มีเวลามาถ่ายตอนที่เขาผสมแป้งนะคะไม่เป็นไรค่ะแต่น้องรู้วิธีอยู่
ไหนไปอีก
เดี๋ยวน้องอธิบายนะคะเพราะว่า สอนหนังสือเด็กๆนะคะก็เลยไม่มีไม่มีเวลามาอธิบายนั่นเองนะคะตอนที่ปรุงเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะน้องรู้อยู่เดี๋ยวน้อง บอกให้พี่ๆได้รู้ค่ะ ว่าสูตรที่เชียงตุงกับสูตรที่ไทยจะเหมือนกันไหมนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนที่เอาแป้งใส่นั่นเองนะคะ
แค่ว่าไงล่ะ
แข็ง
ตัวอย่างไร
นี่ค่ะเดี๋ยวน้องจะไปบอกวิธีตอนที่ปรุงแป้งกันดีกว่าค่ะผสมแป้งนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็คือแป้งแป้งที่เราทำขนมนั่นเองนะคะ
แป้งนั่น
ก็ จะใส่เกลือลงไปโรยลงไปนิดเดียวเองนะคะอย่าใส่เยอะนะคะ จะใส่เกลือลงไปนิดนึงแล้วก็อันนี้คือถั่วลิสงที่มันดิบๆนะคะใส่ลงไปค่ะเพื่อตกแต่งหน้าตานั่นเองนะคะให้มันสวยงามนั่นเองนะคะ นี่นะคะไม่รู้ว่าที่ไทยเรียกอะไรนะคะแต่ที่เชียงตุงเรียกว่าข้าวล็อกหน้านั่นเองนะคะ เอ่อตอนแรกๆแป้งที่ที่เราทำนี่มันจะเป็นสีขาวใช่ไหมคะแต่อันนี้เปลี่ยนสีแล้วค่ะกลายเป็นสีแบบนี้นะคะสีน้ำตาลนะคะก็เพราะว่าเราเอาอ้อยใส่ลงไปนะคะ อ้อยนั่นเองนะคะเดี๋ยว มีน้ำอ้อยใช่ไหม ตะกี้เห็นนี่อุ๊ย นี่นะคะ น้ำอ้อยนั่นเองนะคะก็เราจะ เอาอ้อยที่มันเป็นแท่งๆเนาะเอามานี่เอ่อผสมน้ำให้เป็นแบบนี้นะคะก็จะเอามาใส่ตรงนี้ค่ะ
โอ้ยซังโอ้ยซังโอ้ยซัง ติดมันติดได้กัน
ก็จะเป็น น้ำอ้อยนะคะก็มาผสมในนี้นั่นเองนะคะ นี่นะคะก็จะมีแค่ไม่กี่อย่างเองค่ะก็จะมีน้ำอ้อยนะคะมีถั่วลิสงมีเกลือนะคะก็มีแป้งค่ะสี่อย่างนะคะผสมกันนะคะ
ใส่ทั้งนี้หน่อย
อาโรบเปิดให้เลยนะ
ไม่ใส่อ่ะ
อืม นี่นะคะก็ถามว่าชอบหวานหวานก็จะใส่น้ำอ้อยเยอะหน่อยนึงนะคะถ้าไม่ชอบหวานก็ใส่นิดเดียวนะคะแต่อันนี้คือป้าเขาใส่แบบ เยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ที่เราเอาใส่ตะกี้เนาะ
ติดลำเนี่ย
ชัดดิ มหอนะ กินจ้ำตัวเรา กินจ้ำตัวเราจากที่หวาน
ก็บอกว่า เป็นหนุ่ม แค่ไม่ได้กูกลับมาขายได้ไง
ใส่ถังน้ำกลาง ก็จะตักแป้งใส่แบบนี้นะคะ
เปล่าแค่อะไรอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
เปล่าแค่อะไรกันอ่ะ
เอากินจิ้มจำตัวเลยคอนเทนต์มานะ
นี่น่ะแน่
จิ้มแท้งอ่ะ
จิ้ม
จิ้มไม่น้อยไง
นี่หลดขายแล้วเลยเนาะ
เออ
เชี่ยมาเนาะ
ที่เอามาขายเมื่อเช้าเนี่ยเนี่ย
หวานหวาน
มันมา กินแท้กินแท้อะไรกันนะ
แข็งมั้ย
เอาใส่ทางอินมาจูเข้าตั้งไหน
ติดเนาะ
ก็ป้าเขาโสดนะคะ <laughs> ใครอยากจะจีบก็ทักมาได้นะคะอีกได้
ไป
ก็จะเอาไปให้นักเรียนของเรานั้นลองชิมดูนะคะว่าอร่อยไหมนั่นเองนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่เลยค่ะนี่ดูสิคะหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
เอโนเคนซอเอโนเคน
ก็ กำลังอ่านอยู่เลยค่ะ
เจนคอเอโนแคนแคนคอเอโนแคน
กำลังอ่านอยู่เลยนะคะ
คอเอโนแคน
น้องๆชิมให้ดูหน่อยสิคะ อีช่างบังเอิญ <laughs> ข่าวอะไรแล้วเลยเอาเลยเอาเลยเอามือวางกันเลย จิ้มเลยกินต้นก็แผ่นก็แผ่นไหนจังหวาน
นั่งไว้ อ่านดูกันเนาะ
กินแน่ กินแน่ก็ได้กว่าออมกว่าออมกว่าไรหนาอีกนะ
เอาเลย
เอาเลย
เอาเลยกบเพียงเนี่ย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาแหละ
เอาเลยเลย
เอาแหละอย่าพี่อ้ายเอาแหละ อุตส่าห์เฮ็ดปันสู้กินนี่กับกินนี่กับเสียน้ำใจสมมติละ
โยเขาตั้งนี้เอาเหอะ
กินจมหันก็ได้ก็ได้บอกเอา
เออเอา
นี่นะคะก็ ทำมาให้น้องๆของเราได้ชิมกันด้วยนะคะ
เอาเลย
นี่ค่ะ
เลยสิเนาะ
อร่อยไหม
เอาเลยขมู
น้องๆอร่อยไหม
อืมขอว่าอะไร
ไม่ <laughs> จังเปิ้ลจังเปิ้ล
อืม อืมเปิดเลย
แสดงว่าน้องวัวตายของเรานี้ชอบกินหวาน เปิ้ลแม่เปิ้ลหวาน
อืมแบบเปิดเปิดอ่ะ
เปิ้ลนะ
เดี๋ยว
แสดงว่าหมดเจ้าดียาเตียนก็หวานมาหวานกินนี่ นี่นะคะ นั่งจำข้าเมย อ๋ออันนี้ขอจำนวนเนี่ย
ขมู
เอาคำมุงเนี่ยสมัครกินละนางเอ้ย กินจ้ำตัวละปี
เหรอ
อืม
เยอะแล้ว
สมาเอาพันวัน
ถูกไหม
นี่นะคะก็ไม่กวนน้องๆดีกว่าเนาะ เดี๋ยวให้น้องๆอ่านหนังสือต่อดีกว่าค่ะ อายกล้องนะแต่ละคนนี่ <laughs> นี่นะคะ นักเรียนของน้องบัวแก้วก็มีไม่กี่คนค่ะ หลังจากที่ให้น้องๆชิมกันแล้วนะคะน้องบัวแก้วก็จะมาลองชิมดูนิดนึงนะคะ จะได้ดูรสชาติเนาะ ว่าอร่อยจริงหรือเปล่านั่นเองนะคะ นี่นะคะให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ <laughs> ก็ทำไมถึงเรียกว่าเขาล็อกหน้านะคะก็มันจะเป็น เป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นแบบนี้เนาะก็มันเหมือนคันนานั่นเองนะคะก็เลยเรียกว่าเขาล็อกหน้านั่นเองนะคะแต่ไม่รู้ที่ไทยเรียกอะไรนะคะ เดี๋ยวน้องขอชิมดูค่ะ ก็ จะมีรสชาติหวานๆหน่อยนึง แล้วก็ได้รสชาติถั่วลิสงนะคะ อร่อยค่ะอร่อย แผ่นนี้คือ หน้ามันไม่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะให้ดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้จะรู้สึกว่ามันจะเรียบๆนะคะแล้วก็ด้านนี้จะเป็นแบบ ขั้นๆเหมือนขั้นนาเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ สาเหตุที่เรียกว่าเขาล็อกหน้าก็คือมันเหมือนคันนาก็เลยเรียกว่าเขาล็อกหน้านั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ น้องวาแก้วนี่คือพากินตลอดเลยนะคะ ไม่แปลกที่น้องบัวแก้วอ้วนใช่ไหมคะ คือ เอ่อหลายคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมถึงได้เอามือจับแบบนั้นมันไม่สะอาดเลยมันไม่ใช่นะคะ คือน้องบัวแก้วล้างมือแล้วนะคะ นี่นะคะ ปกติที่เชียงตุงเขาก็จะใช้เอามือจับกันนะคะถ้าหากว่ากินเขาล็อกหน้านะคะ มันก็มีบางอย่างเนาะที่ใช้มือจับแล้วก็บางอย่างที่ใช้ซ้อนกับส้อมหรือว่าช้อนกับใบถูนั่นเองนะคะนี่ค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ก่อนที่เราจะหยิบจับอะไรเราก็ต้องล้างมือก่อนนะคะ จะทำอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้สาวสวยมาทำให้กินค่ะ <laughs> นี่นะคะ
มันก็เอาหวานหน่อย
ก็ให้ขอหวาน เอาหวานเลยไม่สาวก็ไหนไม่มาหวานเชื่อนเนาะ
เช้าเช้าลงมันหวานก็
เออสาวหลวงนะมันใจผมใจสาวผมก็มีนะมันใจสาว
ก็ใส่เสร็จเช้าลง ใส่มา
นี่นะคะนี่ก็คือ ขั้นตอนต่อไปคือจะต้องทำข้าวหลามกันทีนั่นเองนะคะ ก็อันนี้คือข้าวมี่นะคะ แล้วก็
อิ่มกัน
เอากะทิใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็ เอ่อ เกลือนิดนึงแล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะคะ เพื่อความหวานนั่นเองนะคะ ก็ได้สาวสวยของเราอีกแล้วนะคะ
หวานเลยเนาะ
อร่อยไหมคะ เปิ่นกะ
จะ
ได้ปะ นี่นะคะ ถ้าเราใส่กับเอ่อ จะบอกว่า มะพร้าวชาวเกาะหรือเปล่าไม่ใช่นะ ดูไม่ดูสิคะว่าเป็นมะพร้าวมาจากไหน ไม่มีภาษาไทยสักตัวเลยค่ะ อ๋อมีมีมี ชาวเกาะใช่ค่ะเป็นมะพร้าวชาวเกาะ นี่ค่ะก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเอามาใส่ บอกข้าวหลามนั่นเองนะคะ นี่นะคะเราก็ต้องเอาเข้าไปใส่ในบอกนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้องขอเอาใส่ดีกว่าเพราะว่าไม่ถนัดนะคะ
จบมั้ง
ค่ะตอนนี้คือข้าวหลามของเรานี่คือสุกแล้วนะคะก็เอามาปอกนะคะ
หอมสุดๆ
ได้สาวงามปอกข้าวหลามให้กินนี่คงจะอร่อยมากเลยนะคะเนี่ย <laughs>
ตึกมาทำกรรมปอกไปได้เดียว ส่องเลยนะ
ซองได้ไหน
ได้ได้ถ่าย
ในไทย <laughs> พี่ซองเลยดีไหน
ส่องไปเถอะ
นี่นะคะ ก็วิธีปอกข้าวหลามก็จะประมาณนี้นั่นเองนะคะ
โอ้
มีดีค่ะ อันดีกับข้อมือ น้องบัวแก้วก็จะมาชิมข้าวหลามนั่นเองนะคะข้าวหลามใส่กะทิแต่ไม่ได้ใส่มันนะคะ ข้าวหลามกับกะทิเท่านั้นนะคะ อืม ก็ จะได้แบบรสชาติแบบมันๆของกะทิ แล้วก็ รสชาติหวานๆ ของน้ำตาลนิดนึง รวมๆแล้วก็อร่อยค่ะ นี่นะคะหน้าตา ควันออกเลยนะคะเนี่ย
มือขายมันฝั่งนั้น
<laughs> อร่อยมากจริงๆเลยนะคะ ดูสาวงามของเรากันดีกว่าค่ะ
ขายสาวสาวงามนะ
สาวงาม นี่นะคะ เดี๋ยวน้องขอชิมนิดนึงนะคะเดี๋ยวค่อยมาปิดคลิปกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะตอนนี้น้องบัวแก้วก็ได้ทานข้าวหลามเป็นเอาเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีข้าวล็อกหน้าแล้วก็ข้าวหลามนั่นเองนะคะ แล้วก็คุณป้าเขาก็กำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ
นี่เนี่ยมันมัน
ไปตัวดีๆกัน
เจ้านะ
ก็ จะขอลาพี่ๆไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะถ้าหากว่าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะแล้วที่สำคัญที่จะขอที่สุดก็คือ ขอบ่อยที่สุดแล้วนะคะแล้วก็จะขออีกค่ะก็คืออย่าข้ามโฆษณาของน้องบัวแก้วเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ไม่ข้ามโฆษณาของน้องบัวแก้วนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะพี่พี เอฟ ซี ที่น่ารักของน้องบัวแก้วนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย